ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
คาถาเกราะเพชรพระพุทธเจ้า หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ สวดภาวนาทุกวันป้องกันภัยอันตรายต่างๆได้ ทำให้เจริญรุ่งเรือง โชคชะตาราศีดีขึ้นทุกวัน อิติปิโสภควา มือข้าพเจ้า10 นิ้วประนมขึ้นหว่างคิ้ว ขอถวายต่างธูปเทียนทอง จักขุของข้าพเจ้าทั้งสองอันแวววาว ขอถวายต่างประทีปแก้วดอกปทุมชาติ บูชาบาทพระพุทธเจ้าอันงามยิ่งนัก เป็นวงกงจักร108ประการ พระเจ้าเสด็จไปแล้ว พระทูลกระหม่อมแก้วเข้าสู่พระนิพพาน พระองค์ทรงญาณเห็นทั่วแดนไกล พระเจ้าบัญญัติให้ภาวนาให้ว่า มะอะทุกขัง อุอนิจจัง อะอนันตา สังโฆสังฆัง ตั้งใจภาวนา ศัตรูมีมาแก้ไขได้ทุกประการ เดชะพระจตุพรหมวิหารตั้งมั่นในอุเบกขา โปรดสัตว์ทั่วทิศทรงฤทธิ์แกล้วกล้า ทรงพระกรุณาหายเข็ญ พระเล็งเห็นทั่วทุกตัวสัตว์ พุทโธกำจัด ธัมโมกำจาย สังโฆสูญหาย ไปในบัดนี้ เป็นมารภัยรี อย่าเข้ามาปน คนร้ายอกุศล ถอยไปให้พ้น สารพัดศัตรู วินาศสันติ หนึ่งพิสมัยพระอาทิตย์ทั้งหกเป็นที่ชุมนุมคุ้มเสนียดและจันไร พระจันทร์15เข้ามารักษาภายใน พระอังคาร8องค์ทรงศีลมาให้ พระพุธ17เสด็จมารักษาตัวข้าพเจ้า พฤหัส19เข้ามาสิงสู่เป็นครูทุกสิ่ง พระเสาร์ดีจริงกำลัง10ทัศมาช่วยกำจัดมหาอุบาท พระยายมราชร้ายกาจหนักหนา ศัตรูมีมามวดม้วยบรรลัย ศัตรูที่ไหนให้บรรลัยที่นั่น พระราหู12มาช่วยป้องกัน พระศุกร์21เทวันช่วยรักษา พระการตัวกล้ามาช่วยผานศัตรู ทั่วทั้งชมพูอย่าให้มีอันตราย ชัยยะ ชัยยะ ข้าพเจ้าขอระลึกถึงคุณพระบารมี ทรงแสงรัศมีเหลื่อมเหลื่อมภายภาย ทรงแสงพระสุริยะฉาย ทั่วท้องธรณี ได้สวดได้เรียนได้เขียนบาลี โพยภัยอย่ามีกำจัดพัดพราย พระธรรม80,000ชื่นอกชื่นใจ พระธรรมเป็นมิตรผูกจิตพิสมัย คุณมนคุณดลทนอยู่ไม่ได้ ศัตรูภายนอกเร่งถอยออกไป ศัตรูภายในบรรลัยสิ้นสุด เดชะพระพุทธมาอยู่ตรงหน้า พระธรรมมาอยู่ตรงหลัง พระสังฆังรักษา พระอิศวรเจ้าฟ้ามาแต่สวรรค์มาช่วยรักษาตัวข้าพเจ้า ส่วนพระอินทร์พระนารายณ์อยู่เบื้องซ้ายขวา พระพรหมเสด็จมาให้พรทุกวัน เทวดาอยู่เมืองสวรรค์มาช่วยกันรักษาตัวข้าพเจ้า พระการตัวกล้ามาช่วยผานศัตรู ทั่วทั้งชมพูอย่าให้มีอันตราย พุทธังแคล้วคลาดพระแก้วเสด็จนำไป ธัมมังแคล้วคลาดกันอุบาทและจันไร สังฆังว่าสงฆ์ติดเป็นธงชัย ข้าพเจ้าจะอยู่แห่งใดไปแห่งใด จงช่วยคุ้มครองรักษา กว่าตัวข้าพเจ้าจะถึงซึ่งนิพพานในอนาคตเบื้องหน้า พุทธังรักษา ธัมมังรักษา สังฆังรักษา อหังวันทามิ ทูระโต อหังวันทามิ ทาตุโย อหังวันทามิ สัพพโส นะโมพุทธายะ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่